สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านครับผม มื้อนี้มาพบมาพ้อกันก็อยู่เทิงดอยคือเก่าล่ะพี่น้องเนาะสาวจันแรม
จ้า จ้า
กลับมาซองเบิ่งเห็ดเนาะ
เดี๋ยวอยู่จังอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาคือเก่านะจ้า
ครับ จังไดก็ไปลุ้นนำกันพี่น้อง
จ้า
จักดอกสาวจันแรม
สามสี่จุ่มนี่ละจ้า
ครับผมเอาไปเบิ่งกันพี่น้องครับผม
เอาแหกหมานเนาะจ้าเนาะ
พี่น้อง
เห็ดกอแดงนะจ้าพี่น้องกอแดงกอหลวง หมานเด้อ
แหกเป็นหมู่พี่น้องเพราะว่าเป็นหมู่เนาะสาวจันแรม
จ้า งามเนาะ
สีเป็นสดดีดีพี่น้อง
สีเป็นสดดีดีพี่น้อง
พูดพี่น้อง พูดสาวจันแรมเห็นปะ เด้เอาสองผู้ใดมาเคลียร์บ่เนี่ย
เออดีแบบนี้
นั่น ล่มป้องงอยู่พี่น้อง
เออแต่ว่า
ตะวันคนเชียร์ตะวันพี่น้อง
สามจุ่ม จุ่มงามๆเลยจ้ะ จุ่มพันใหญ่ๆเท่าไหร่เนาะ
กำลังเป็นจีว่ามันสิจูมใหญ่ได้มื้อนี้ บ่ใหญ่คือเก่าพี่น้องเนาะสาวจันแรม
แต่ว่าสำเนียจ้ะพอดี
เพิ่นกำลังเก็บ สาวจันแรมมันเห็นเป็นหมู่เลย มันเคลียร์ไว้อีกแล้วขออภัยนำเด้อ
โอ้ยเหยียบมันเลยพี่น้องเปาะ
บ่เคลียร์ก็เหยียบ
มันบ่เสียก็เหยียบเปาะเลย ขาไง สีเพิ่นบ่คือเอ้า
อ้าว สาวจันแรมมันเคลียร์ล่มปองงองพี่น้อง
นี่บ่าวต้น
นี่
โอ้ยอิหยังเนาะบักหิน <laughs> มันเหยียบเห็ด
จีหน่อยครับ โอ้
ข้างบนอีกจุ่มนึงบ่าวต้น
สองจุ่มจ้ะ ไปแล้ว
ใส่
อยู่ลุ่มอันหนึ่ง เก็บปะ ที่นะเขาลุ่มเลย
อ๋อ นึกว่าเขาลุ่มนี่ โอ้ นี่ เห็ดละโงกขาวจ้า หนึ่งจุ่ม ดอกใหญ่เนาะ
ดอกเดียวบ่ ใส่จังนั้น จุ่มเดียวโคโล
ซ่านนี่เพิ่นกำลังออก เพิ่นเบาตัวนี้ มันเห็นดอก
กำลังเห็น กำลังเห็นดอกแรกเนาะ นั่นพี่น้อง ว่าหัน ว่าเห็นดอกเดียวพี่น้อง ซ่านนี่กำลังออกนี่ แต่เพิ่นออกบักหลาย เป็นย่างไกลเลยเด้เนาะ สาวจันแรม
เดี๋ยวกลับมา
เดี๋ยวกลับมากัน แดงจึ่งครึ่งพี่น้อง
เฮ้ย สีแดงคักแดงแน่เนาะ บ่าวต้น นี่ดิ ดอกนึงบ่าวต้น บักหินบัง หินบังเพิ่น
พูดเห็นอีกดอกนึง พ้ออีกแล้วพี่น้อง หมู่เพิ่น แต่ว่าบานเนาะ บานน้อยๆ เนาะ สาวจันแรม
บานใหญ่แท้บ่าวต้น
นั่นบานใหญ่ คล้ายๆ ที่จูมพี่น้อง แต่ว่าบาน ก็นี่เด็กไอ้นั่นมันจูมใต้ต้นไม้ อันนี้
จูม
จูมเล็ก นี่พี่น้อง
บานตะบานงามๆ เลย ดอกนี่แม่ <laughs> นี่เด้บ่าวต้น
เอ้า นี่ นี่
ใบไม้
เหลืออีกเยอะนะ นั่นดิ ไปแล้วอยู่ใต้หญ้านี่บ่ ฟันหญ้านี่ นั่น มันคนเหยียบบ่
เจ้า
ไม่เหยียบตะวันเนาะ
เหยียบตะวันน่ะ
บ่ได้หรอก คือจูมนะ แล้วนี่จีน้อยๆ จีหนึ่งคือจีเน่าเนาะ ว่าซั่นนะ
จีเน่า
ไม่ได้เอาดอก แมงเจาะบ่ โอ้ย นี่จีนี่ นี่จีนี่น้อยอยู่ใต้ จีก็น้อยน้อยน้อยอีกเลยพี่น้อง เอาสองกันนะ เห็นแล้ว พี่น้องเบิ่ง หมู่บักใหญ่
มาเบิ่ง เห็ดแคะจ้ะพี่น้อง
แต่ว่าเพิ่น
<laughs>
จุ่มน้อยๆเบิ่งบานเบิ่งบานเพิ่นโลดพี่น้อง
บานกับบานซ้ำนี่แหละจ้ะพี่น้องนี่
เห็ดก่อแดงนี่พี่น้องบ่แม่นสู้มันเนาะต่อจะแล้ว
จ้าแต่ว่าเป็นดอกหน่อยเนาะ
ว่ามันดอกหน่อย
แต่ว่าดอกใหญ่ก็มีอยู่จ้ะ
เป็นหม่องเดินนี่แหละพี่น้อง
ก็เบิ่งจูมเพิ่นได้ละพี่น้อง
จีน้อย
ทีนี้น้อยพร้อมบานแล้วเด้นี่
เดี๋ยวจังน้อยก็บานนี่พี่น้อง
หน่วยนี่แล้วเนาะ
พี่น้องเหลืออีกอยู่เด้ นี่ไปจะเลย
เอาสิเดี๋ยวทางฝนก่อน
จูม
บานนี่ว่าตุน
บานน้อยๆเนาะ เป็นหมู่เป็นพืชเลยเนาะตอนที่แล้ว
ว่าแม่นเห็ดอันเอียงก็แค่เดียว ว่าแม่นเห็ดอะหมาก
เห็ดแดงน้ำหมากกระดอกซ้ำนี่ประมาณนี้พี่น้อง ก็เห็ดแดงน้ำหมากเป็นสีบางๆเนาะแต่แล้วล่างยากๆ
<laughs> จ้ะ ดอกใหญ่
มื้อนี้พอเดินใหญ่เลย
หมู่ใหญ่เลย
เป็นหมู่อีกแล้วพี่น้อง
นี่ดอกใหญ่จักหน่อย
วันขึ้นสวยเลยเด้เนาะตาจะแล้วมื้อนี้เป้าต้นมา โอ้ย8 โมงปลายเพิ่นสิได้บ่ คนขึ้นไปหลายคนแล้วพี่น้อง ยังคือลมปองงองตายไหม
ถ้าเป็นแย้มนี่แหละมาเปิดไว้
เด้ ไม่เปิดเลยบ่เปิดกะถ้าเฮา ย่างไกลไปไกลมากกะเหยียบเนาะตายใช่ไหม
เพิ่นกำลังออกใหม่เนาะจ้ะมันก็เลยเบิ่งยากถ้าบ่เปิดไว้ก็จะเหยียบ หาคน
<laughs> เหลืออีก หนึ่งจุ่ม
จ้าเห็ดเผิ่งทองคำจ้ะ
เนาะ เห็นเป็นหมู่เลยเนาะตาใช่ไหม
เห็นเป็นหมู่หรือเห็ดเผิ่งเชียนเนาะบ่าวตุนเนาะ
ปวดเลยเนาะ
บางคนก็เอิ้นเห็ดเผิ่งเทียนเนี่ย
พึ่งเทียนเห็ดพึ่งทองคำ สายจะแล้วเอิ้นเห็ดพึ่งทองคำเลยพี่น้อง
จ้า
เป็นสีทองอร่ามเนาะพี่น้อง
เอา ปาดคาดนี่แล้วเนาะบ่าวตุน จีนี่น้อยเพิ่นเอาอยู่บ่าวตุน
ไม่ได้เอาดอกแต่ทีนี้เพิ่นให้เพิ่นใหญ่ซะ เขาจังมาเอาใหม่
หวานหวานเลยจ้ะ
สิหวานคักแท้
เกิดใกล้ๆกันกับเห็ดเผิ่งหยังกับบ่าวตุนนะเห็ดเผิ่งเขา
ครับเห็ดเพิ่งเขาเลยพี่น้อง เบิ่งเพิ่งเขาต่อเลย เพิ่นเกิดจังไดบ่มาเกิดใกล้กันเนาะตาจังได๋นี่มัน
เอออุ้ย
เพิ่งเขาเพิ่งกระดอกงามงาม นั่นน่ะ
หวานดอก เห็ดเผิ่งหวานได้บ่าวตุน
บ่
แม่น
ปาดบักหลายเด้อพุ่นน่ะ เป็นจีเป็นจีอยู่พี่น้อง
เบาขึ้นหน่อย เห็ดหยัง เห็ดแดงเนาะเจ้า
ครับ
เห็ดแดง อีกหนึ่งหมู่จ้า หมู่นี้มีสามดอก แต่ดอกสวย
งามคักเนาะ แกงอร่อยคัก อย่างคักเลยพี่น้อง
หนึ่งจุ่มเดี๋ยวพี่น้อง เห็ดก่อแดง
เนาะ เลี้ยงใส่ลายพี่น้อง
เลี้ยงใส่ลายเลยนะคะ เกิดใหม่นะบ่าวต้นเนาะ
เกิดใหม่ๆ ดอกงามๆ เด้อพี่น้อง
ดอกงามเลย นี่ มีอีกดอกหนึ่งนะจ๊ะ ดอก
โอ้ ดอกนี้ก็งามเลยนะ เนาะ
เกิดเป็นหมู่เป็นหมู่
เป็นจีจีเป็นหมู่เนาะ สาวจันแรม ใส่อีก สาวจันแรม นี่ จีหน่อย นี่ ใส่เลย แมงเจาะ
เอาดอกแมงเจาะ
แมงเจาะเพิ่นเนาะ เอา อุ้ย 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 เห็นปะ พี่ตาเนี่ย ทางลุ่ม ทางลุ่ม โอ้ หลายครับเนาะ หลายจุ่มเนาะ
นี่บ่เอาดอก บ่เห็นซะ จุ่ม
เป็นหมู่อีกแล้วพี่น้อง เห็นเป็นหมู่ เป็นหมู่เลยเนาะ แต่ว่า
ถ้าเพิ่น มันจะคันเห็นเป็นหมู่
ถ้าเพิ่นดอกใหญ่ๆ นี่คือสิเต็มกระตาเลยพี่น้อง เอา พี่เด้อพี่น้อง เหลืออีกสองงามๆ ครับแดม งาม
โอ้ งามแท้
ใหญ่
แดง โอ้ จุ่มเพิ่นแม่น่ารัก
เป็นกลุ่มเป็นก้อนอีกแล้วพี่น้อง
สี่จุ่ม
พุ่นนี่ข้างเทิงมีอีกเด้ สาวจันแรม บานแล้ว
บานบ่
บาน บาน หนึ่งบานพี่น้อง แล้วก็พุ่นอีก สอง สาม สองสามจุ่ม เอาบานนี้ก่อนพี่น้อง ได้บ่ล่ะสาวจันแรม
ได้ บานไหม
บานงามอยู่เนาะ เพิ่นกำลังเกิดคือว่าเด้อพี่น้อง ไปเฮา โอ้ ออกหลายจุ่มตัวนะ สี่จุ่ม ยิ่งใกล้ยิ่งเห็นพี่น้อง เอ้า หา สาวจันแรมคือเห็น มันอยู่ใต้ดิน โอ้ ดอกงาม มันมีจีหนึ่งอยู่ มันอยู่ใต้ดินโพด บ่เอาเนาะ สาวจันแรม
ไว้หั่นล่ะ เดี๋ยวเพิ่นก็โผล่ขึ้นมา
โอ้ย จุ่มเดียว
จุ่มเดียว
ถ้าจุ่มเพิ่นใหญ่คือดิ
โอ้ย
คักเนาะ สาวจันแรม
แต่ว่ามารอบนี้เป็นสีแคะๆ แน่เลยจ้ะพี่น้อง เห็ด
ดอกบ่ใหญ่เนาะ
ดอกบ่ใหญ่ จอบแต่สิบาน เพิ่นได้น้ำบ่ฮู้ว่าตุน
บ่แน่
นี่เพิ่นจังใดคือเจ้าสิบานดูแท้
จอบแต่สิบานบ่ สาวจันแรม
เออ จอบแต่สิบานเด้อพี่น้อง สองจุ่มเลยนะ
มีสองจุ่ม สามจุ่มน้อยๆ เนาะ
อันนี้น้อยๆ เอาไปปิด
คือสิบ่ได้ เอาใบไม้ปิดไว้ พรุ่งนี้เจอกันพี่น้อง
โอ้ เป็นสีส้มดีเลย
มีสี่เนี่ย พี่เด้ ข้างลุ่มพี่เด้ สาวจันแรม
บ่เห็น หนึ่งบานกับหนึ่งจุ่ม ได้ให้ติดเพิ่น เนี่ย
บักงาม
จุ่มเลยเนาะ
ได้บ่
ขาบักหิน
ดึงยากว่ะ พี่ สาวจันแรม มีอีกเด้อ อีกสอง สาม พี่น้อง พุ่น ตอนนี้ไปเอาพุ่นก่อนเลย เอาเลยก่อน โอ้ เดี๋ยว หนึ่งจูมกับหนึ่งบานเด้อเนาะ
จ้ะ นี่บาน
บานเพิ่น งามงาม บานใหญ่อยู่
นี่พี่น้อง
พี่น้องเต็มแล้วพี่น้อง
เห็ดแดงทับอันเห็ดอัน
เผิ้ง
เผิ้งบ่ได้
พออีกสองพี่น้อง
สาม สาม
ไปละ
มาลุยกันอีกจ้ะ
เป็นหมู่อีกแล้วพี่น้อง นักขนาดก่อแดง
อันจูมนั่นบ่เอาเนาะ
นี่นี่ เป็นแรม นี่แหละ มาจนเหยียบซะ
อย่าเด้อ อุตส่าห์จงไว้
เลี้ยงสายหลายพี่น้อง
เลี้ยงไว้
เบิดแล้วบ่ เอาจังแล้ว
เบิดแล้ว โอ้ ค่ะ เปาะบัดนี้
เต็มแล้วพี่น้อง ครับผมพี่น้องมาพ้อกันละเด้อ ถ่ายคลิปพี่น้อง กะมื้อนี้มาพ้อกันถ่ายคลิปเนาะ อันกับพี่หนุ่มครับผม พี่หนุ่มอีสานบ้านเฮากับพี่หนุ่มชนบทครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกันตั้งหลังครับ บ่ได้ขึ้นนำกันเนาะมื้อนี้
แม่นครับ มาพ้อกันช่วงท้ายคลิป
ครับผม กะมื้อนี้ก็มาเบิ่งผลงานกันก่อนพี่น้องมื้อนี้
สิเล่นกันใช้ลายปัน
ครับ <laughs> โอ้ แต่ละคนนี่มีแต่ผู้มันหมานเด้อพี่น้อง
หวานพร้อม
นี่
ยืนอยู่หมดแดง
นี่ ของสาวจันแรมเด้อพี่น้อง
อาจจะเริ่มเตรียมตาคือเก่าพี่น้องเอ้ย
นี่
หมดได้ก็เต็ม
พี่หนุ่มชนบทพี่น้องสองตานี่ โอ้ย เพิ่นได้เห็ดปวกเด้อพี่น้องเพิ่น
ไอ้หนุ่มเพิ่นได้หลาย
ครับ เห็ดปวกจิก นี่พี่น้องเบิ่ง
ช็อตเด็ด ช็อตเด็ด
เพิ่นเอาขึ้นมาจังได๋พี่น้องเพิ่น พูดจนพูนแหมพี่น้อง ของแม่น้องขวัญเด้อพี่น้อง
ตาน้อยๆ แจ่มๆ พี่น้อง
ตาน้อยๆ เพิ่นเอาแต่จูมเพิ่นว่า กะมื้อนี้ก็สิได้ลำลากันก่อนเด้อพี่น้อง กะพ้อกันคลิปหน้าครับ กะคลิปนี้สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม